ถ้าจะพูดถึงกองหน้าที่แฟนบอลปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยากให้ทีมรักคว้าตัวมาร่วมทีมมากที่สุดแน่นอนว่าวิคเตอร์โยเคเลสน่าจะเป็น list อันดับหนึ่งณเวลานี้แล้วโยเคเลสเป็นใคร แปดสิบห้า ล้านปอนด์ค่าฉีกสัญญาจากสปอร์ติ้งลิสบอนจะคุ้มมากน้อยแค่ไหนถ้าปีศาจแดงจะทุ่มทุนคว้าดาวยิงรายนี้มาค้าแข้งในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดไปติดตามกันในแป๊บคุยบอล อี พี นี้หากใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องกันเป็นกำลังใจไว้ให้ผมด้วยนะครับหลังจากที่ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้มีการแต่งตั้งรูเบน อโมริมเข้ามาเป็นกุนซือคนใหม่แทนที่ของเอริกเทนฮากที่โดนปลดออกไปหลังพาปีศาจแดงบุกไปแพ้ขุนค้อนเวสต์แฮมในศึกบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ สอง ประตูต่อหนึ่งนะครับก่อนที่จะมีการแต่งตั้งรุดฟานิสลอยเข้ามาเป็นกุนซือชั่วคราวแล้วก็จะคุมทีมปีศาจแดงสี่นัดนะครับก่อนที่จะส่งไม้ต่อนะครับให้กับอโมริมครับที่จะเข้ามาคุมทัพปีศาจแดงแล้วก็พาลูกทีมฝึกซ้อมเริ่มตั้งแต่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้นะครับแล้วก็จะคุมทีมข้างสนามเกมแรก ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนี้โดยจะพาทัพปีศาจแดงบุกเยือนถิ่นพอร์ตแมนโรดของอิปสวิชทาวน์น้องใหม่ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับแน่นอนว่าการมาของอโมริมนะครับทำให้ทางแฟนบอลปีศาจแดงทั่วโลกต่างไปค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับกุนซือหนุ่มวัย สามสิบเก้า ปีรายนี้นะครับว่าเขาเป็นใครมาจากไหนนะครับทำไมบริหารของทัพปีศาจแดงถึงกล้าที่จะกระชากกุนซือหนุ่มรายนี้เข้ามาสารงานต่อในรั้วโอลด์แทฟฟอร์ดนะครับเชื่อว่าแฟนฟุตบอลทั่วโลกคงต้องไปดูแนวทางการเล่นว่า Sporting Lisbon มีแนวทางการเล่นยังไงเล่นในระบบแบบไหนนะครับแล้วก็มีโอกาสไหมที่อโมริมจะพาทัพปีศาจแดงทำผลงานให้ยอดเยี่ยมเหมือนกับช่วงวันวานที่หวานอยู่นะครับเชื่อว่าใครได้ดูคลิปการเล่นของ Sporting Lisbon นะครับเชื่อว่าหลายคนคงไปสะดุดลีลาการยิงประตูของหน่วยทะลวงฟัน Sporting Lisbon ที่ชื่อว่าวิคเตอร์ โยเคเลสครับเส้นทางลูกหนังของโยเคเลสเป็นอย่างไรนี้มาเสริมทัพไปติดตามกันอย่างละเอียดในคลิปนี้กันครับชีวิตของวิคเตอร์ โยเคเลสนะครับเริ่มต้นเส้นทางลูกหนังกับทีมในบ้านเกิดก่อนที่จะมีการเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการนะครับเข้าไปอยู่ในทีมเยาวชนรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปีในปี สองพันสิบสาม กับสโมสรบอมมาโปกายาน่าครับซึ่งเป็นสโมสรในลีกของสวีเดนแล้วก็เป็นสโมสรที่ปลุกปั้นเดยันคูลูเซฟกี้ครับปีกของท็อตแนมฮอตสเปอร์รวมไปถึงนักเตะทีมชาติสวีเดนอย่างจอห์นกูเดติแล้วก็อัลบินเอ็กดาวครับโดยทางเดวิดเอ็กลุนนะครับแมวมองของอะคาเดมี่บอมมาโปกายาน่าครับได้เปิดเผยกับ บี บี ซี Sport นะครับเกี่ยวกับเส้นทางลูกหนังของโยเคเลสนะครับว่าทางออกลุนนะครับได้พาโยเคเลสเข้ามาอยู่ในสโมสรบอมมาโปกายาน่าตั้งแต่อายุ สิบสี่ ปีแต่ว่าหัวหน้าแมวมองอะคาเดมี่ของทางบอมมาโปกายาน่านะครับบอกว่าโยเคเลสเนี่ยไม่ได้มีความเก่งมากพอที่จะอยู่กับสโมสรแห่งนี้แต่ว่าทางเอ็กลุนนะครับก็ได้มีการบอกว่าเชื่อเขาเถอะเพราะว่าเขาเห็นนักเตะรายนี้มาตั้งแต่อายุ สิบสี่ ปี เขาเป็นกองหน้าที่ครบเครื่องทั้งยิงโหม่งทำประตูจบสกอร์ได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับซึ่งทางเอ็กลุนได้บอกว่าผมได้บอกว่าเขาจะทำประตูได้และก็เขาคนนี้แหละจะเป็นนักเตะที่พาทีมประสบความสำเร็จในอนาคตซึ่งทางโยเคเลสเองไม่มีแววการเป็นซูเปอร์สตาร์เหมือนกับเดยันคูลูเซฟกี้แต่สิ่งที่สำคัญของโยเคเลสก็คือเขายิงประตูได้อย่างต่อเนื่องตั้งแต่ยังเด็กนั่นคือจุดขายของเขาด้วยความเชื่อมั่นในตัวเองและก็แรงปรารถนาอันแรงกล้าที่จะพิสูจน์ตัวเองนอกจากนี้โยเคเลสก็มีครอบครัวที่ดีคอยสนับสนุนนั่นทำให้เขาพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องโยเคเลสใช้เวลาสองปีนะครับในการก้าวมาเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ของบอมาโปกายาน่าเขาเริ่มฉายแววการเป็นดาวยิงเขายิงประตูให้กับสโมสรถึงยี่สิบประตูจากการลงสนามห้าสิบหกนัดซึ่งจุดเริ่มต้นของการก้าวไปติดทีมชุดใหญ่ของโยเคเลสนะครับในวัยสิบหกปีต้องถือว่ามีเรื่องของดวงเข้ามาเกี่ยวด้วยนะครับเพราะว่าในวันนั้นทีมบอมมาโปกายาน่ามีผู้เล่นกองหน้าบาดเจ็บนั่นทำให้กุนซือทีมชุดใหญ่ได้มาถามกับเดวิดออกลุนนะครับว่าพอจะมีนักเตะคนไหนบ้างที่น่าสนใจแล้วก็ฝีเท้าดีพอที่จะเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ของทีมบ้างดังนั้นเขาจึงแนะนำโยเคเลสไปให้เพราะว่ามีคุณสมบัติที่จะเล่นกับนักเตะที่มีอายุมากกว่าได้อย่างไร้ปัญหาแน่นอนตอนนั้นแทบไม่มีใครสนใจในตัวของโยเคเลสเลยแต่เขาสามารถปรับตัวเข้ากับทีมชุดใหญ่เพียง สองถึงสาม เดือนจากนั้นกุนซือของทีมชุดใหญ่ก็ได้มาบอกกับเอ็กดุนว่าไอ้หนุ่มที่ชื่อโยเคเลสคนนี้ฝีเท้าเจ๋งไปเลยทางโยเคเลสเองก็อยู่กับทีมในชุดที่ตกชั้นแต่ว่าฟอร์มการเล่นการยิงประตูของเขาโดดเด่นจนถูกไบรตันตัดสินใจเซ็นสัญญาล่วงหน้าเป็นเวลาสองปีครึ่งจากนั้นเขากลายเป็น key man สำคัญพาทีมเลื่อนชั้นมาเล่นในลีกสูงสุดของสวีเดนได้สำเร็จก่อนที่จะเก็บกระเป๋าแพ็คเสื้อผ้าไปเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษพร้อมกับความท้าทายอันยิ่งใหญ่การเล่นในพรีเมียร์ลีกไม่ใช่เรื่องง่ายกับนักเตะอายุน้อยอย่างเขาส่วนใหญ่โยเคเลสได้เล่นในทีมสำรองและมีโอกาสลงสนามให้ไบรตันในฟุตบอลถ้วยเท่านั้นจากนั้นเขาถูกปล่อยตัวไปให้กับซังเปาลีในลีกาสองของเยอรมันรวมไปถึงสวอนซีแล้วก็โคเวนทรีซิตี้ในแชมเปี้ยนชิพยืมตัวไปใช้งานการย้ายไปเล่นให้กับทีมช้างกระทืบโรงในหน้าหนาวปี สองพันยี่สิบเอ็ด คือจุดเปลี่ยนของโยเคเลสอย่างแท้จริงแม้ว่าเขาจะยิงได้เพียงแค่สามประตูแต่ว่ามาร์คโรบินกุนซือของทีมโคเวนทรีกลับมองเห็นอะไรบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในตัวของโยเกเลสจากนั้นเขาตัดสินใจให้สโมสรซื้อตัวโยเคเลสมาจากไบรตันซึ่งคนที่ปล่อยตัวโยเคเลสในวันนั้นก็คือแดนแอชเวิร์ธผู้อำนวยการกีฬาคนปัจจุบันของแมนยูเต็ดที่ตอนนั้นเป็นผู้อำนวยการกีฬาของทางไบรตันตัดสินใจปล่อยตัวโยเคเลสไปให้กับโคเวนทรีแบบถาวรในฤดูกาลต่อมาด้วยค่าตัวสุดถูกเพียงแค่ หนึ่งล้านปอนด์เท่านั้น จุดเด่นของโยเคเลสเริ่มโดดเด่นมากขึ้นทั้งการวิ่งหาช่องการวิ่งทะลุแนวรับคู่แข่งพร้อมกับการยิงประตูอย่างเฉียบคมด้วยรูปร่างที่สูงใหญ่ของเขานะครับแล้วก็ความแข็งแกร่งก็สามารถช่วยทีมในการเก็บบอลและก็พักบอลในแนวหน้าได้เป็นอย่างดีแล้วก็ทำได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยจำนวนประตูที่เคยยิงได้สามประตูในช่วงครึ่งซีซั่นแรกเพิ่มเป็นเจ็ดประตูและก็ห้าแอสซิสต์ก่อนที่จะเพิ่มขึ้นเป็นยี่สิบเอ็ดประตูกับอีกสิบแอสซิสต์ในช่วงสองปีที่ค้าแข่งกับทางโครเวนที่น่าเสียดายที่โครเวนที่พลาดโอกาสเลื่อนชั้นขึ้นมาเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเพราะแพ้กับลูตันทาวน์ในรอบเพลย์ออฟแต่ชื่อของโยเคเลสกลายเป็นที่หมายปองของบรรดาทีมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเอเวอร์ตันพร้อมที่จะทุ่มเงินราวยี่สิบล้านปอนด์เพื่อดึงเขามาค้าแข้งในถิ่นกูดิสันพาร์คด้านเวสต์แฮมเองก็สนใจในการดึงตัวโยเคเลสไปร่วมทีมไม่แพ้กันแต่กลายเป็นสปอร์ติ้งลิสบอนที่ทุ่มเงินยี่สิบสี่ล้านยูโรกระชากโยเคเลสไปค้าแข้งในลีกสูงสุดของโปรตุเกสพร้อมกับสัญญายาวห้าปีโดยมีค่าฉีกสัญญาหนึ่งร้อยล้านยูโรหรือราวๆแปดสิบห้าล้านปอนด์ที่ลิสบอนโยเคเลสแจ้งเกิดอย่างเต็มตัวเขายิงประตูเป็นกอบเป็นกำจนพาสปอร์ติ้งลิสบอนคว้าแชมป์ลีกสูงสุดของโปรตุเกสมาครองได้สำเร็จปัจจุบันโยเคเลสยิงไปแล้วหกสิบหกประตูกับสิบเก้าแอสซิสต์จากการลงสนามช่วยสปอร์ติ้งลิสบอนทุกรายการหกสิบเจ็ดนัดซึ่งเป็นสถิติที่โหดมากๆและในฤดูกาลนี้การยิงประตูของเขายังทำได้อย่างต่อเนื่องเขายิงประตูไปยี่สิบเอ็ดประตูจากการลงสนามทุกรายการสิบเจ็ดนัดแล้วก็เป็นการทำแฮตทริกสองเกมติดต่อกันในการลงสนามฟุตบอลลีกและล่าสุดในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในเกมที่สปอร์ติ้งลิสบอนเปิดบ้านถล่มเอาชนะเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปสี่ประตูต่อหนึ่งซึ่งการทำแฮตทริกใส่แมนซิตี้ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนั่นทำให้เขาได้รับการจับตามองและก็ได้รับการชื่นชมจากกูรูชื่อดังแล้วก็มีการยกให้เขาเป็นกองหน้าที่ดีที่สุดคนหนึ่งในยุโรปยุคนี้โดยเดวิดเอ็กลุนนะครับแมวมองของอะคาเดมี่ทีมบอมมาโปกายาน่านะครับก็ได้มีการพูดถึงโยเคเลสศิษย์เก่านะครับว่าโยเคเลสเป็นหนึ่งในนักเตะจากอะคาเดมี่ที่ดีที่สุดแต่ในช่วงเวลาที่เขาอยู่กับอะคาเดมี่ของทีมไม่มีใครเชื่อว่าโยเคเลสจะยิงประตูได้เป็นกอบเป็นกำแบบนี้นะครับแต่สิ่งที่ทำให้เขาก้าวมาเป็นหนึ่งในกองหน้าที่ดีที่สุดในยุโรปในวินาทีนี้ก็คือการทำงานหนักแล้วก็เขามีทัศนคติที่ยอดเยี่ยมพร้อมที่จะก้าวไปเป็นยอดกองหน้าเบอร์หนึ่งของโลกอย่างแน่นอนซึ่งทางสปอร์ติ้งลิสบอนได้มีค่าฉีกสัญญาของยูเคเลสอยู่ที่หนึ่งร้อยล้านยูโรหรือราวแปดสิบห้าล้านปอนด์ซึ่งปีศาจแดงจะคุ้มไหมหากจะคว้าตัวดาวยิงรายนี้มาร่วมทีมซึ่งคำถามนี้เป็นคำถามที่แฟนปีศาจแดงให้ความเห็นเป็นสองด้านนะครับบางคนก็บอกว่าเป็นดีลที่คุ้ม แต่บางคนก็บอกว่าอยากให้ทีมไปปั้นลัสมุสฮอยลุนกองหน้าทีมชาติเดนมาร์กดีกว่าครับซึ่งโยเคเลสนะครับก็ได้มีการเปิดเผยว่าในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาเนี่ยมีสโมสรให้ความสนใจในตัวเขาซึ่งสโมสรนั้นก็คือไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลนั่นเองนะครับทีมดังในศึกบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษแต่ด้วยค่าตัวที่สูงเกินไปนะครับเพราะว่าค่าฉีกสัญญาของโยเคเลสอยู่ที่ราวๆแปดสิบห้าล้านปอนด์ก็ทำให้ดีลนี้ล่มลงไปแต่หลังจากรูเบน อโมริมนะครับเข้ามาคุมทีมปีศาจแดงก็ทำให้แฟนบอลของทัพเรดเดวิลนะครับอยากเห็นสโมสรคว้าตัวโยเคเลสมาค้าแข้งในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดแต่ด้วยราคาระดับ แปดสิบห้า ล้านปอนด์ซึ่งแฟนบอลปีศาจแดงอาจจะมองว่าการลงทุนในครั้งนี้อาจจะไม่คุ้มเหมือนการลงทุนในดีลของอันโตนีซึ่งเป็นดีลที่ล้มเหลวหลังจากที่ดาวเตะเดอะหมุนย้ายมาค้าแข้งในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดด้วยค่าตัวสูงถึง แปดสิบห้า ล้านปอนด์แต่หากมองภาพรวมต่างๆนะครับผมเชื่อว่าดีลนี้น่าจะเป็นดีลที่ดีสำหรับแมนยูเต็ดแน่นอนนี่เป็นความคิดส่วนตัวของผมนะครับแมนยูเต็ดนะครับต้องการกองหน้าที่จะยิงต่อฤดูกาล ยี่สิบถึงสามสิบ ประตูซึ่งเมื่อมองจากสกอร์ที่โยเคเลสทำได้ย่อมตรงสเปคเป็นในๆครับแต่ก็มีแฟนบอลปีศาจแดงมองว่าเรายังมีฮอยลุนอยู่จะไปซื้อทำไมเพราะซื้อมาแล้วยังไงเสียปีกก็ไม่ยอมจ่ายให้กองหน้าทำประตูผมอยากให้มองกันใหม่นะครับฮอยลุนได้โอกาสลงสนามเยอะไม่น้อยนะครับในการย้ายมาจากอตาลันตาแล้วก็เล่นให้กับแมนยูเต็ดแต่การหาพื้นที่การเก็บบอลการยิงประตูของฮอยลุนต้องบอกว่ายังไม่ดีพอเมื่อเทียบกับโยเคเลสครับส่วนหนึ่งเป็นเพราะฮอยลุนอายุเพียงแค่ ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับทำให้ต้องใช้เวลามากๆในการพัฒนาตัวเองนอกจากนี้นะครับเขาก็ยังขาดการสนับสนุนที่ดีจากบรรดาผู้เล่นตัวรุกอย่าลืมว่าลัสมุสไฮลุนนะครับสภาพร่างกายเองก็ไม่ได้เต็มร้อยมากมักมีอาการบาดเจ็บรบกวนอยู่นั่นทำให้ความมั่นใจของเขาเนี่ยไม่ต่อเนื่องนะครับดังนั้นทีมจะฝากความหวังไว้กับฮอยลุนแทบเป็นไปไม่ได้เลยส่วนโจซัวเซิร์กซีนะครับที่เพิ่งย้ายมาจากโบโลญญาเองก็ไม่มีความน่าเกรงขามเลยนะครับฝีเท้าในการเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยถูกตั้งคำถามไว้มากมายนะครับโดยเฉพาะความเชื่องช้าการเก็บบอลแดนหน้าก็ไม่ได้นะครับจับบอลก็ลั่นถ้าจะฝากให้เขาเป็นตัวความหวังในการยิงประตูแทบไม่ต้องพูดถึงเลยแต่โยเคเลสนะครับผ่านประสบการณ์การเล่นฟุตบอลในอังกฤษมาแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นการค้าแข่งกับทีมสำรองของไบรตันการไปพิสูจน์ตัวเองในลีกรองกับทางโครเวนที่นะครับแถมเมื่อเจ้าตัวย้ายไปเล่นกับสปอร์ติ้งลิสบอนเขาก็โชว์ให้เห็นฝีเท้าแล้วนะครับว่าสามารถยิงประตูเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ที่สำคัญนะครับเขาสามารถทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในการแข่งขันที่มีเสือสิงห์กระทิงแรดอย่างฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยนะครับแถมอายุกำลังดีด้วยนะครับยี่สิบหกปีนอกจากนี้นะครับฟอร์มร้อนแรงของเขาเนี่ยเชื่อว่าจะทำประตูได้มากมายให้กับสปอร์ติ้งลิสบอนอย่างแน่นอนครับนอกจากนี้นะครับหากมองย้อนกลับไปนะครับต้องยอมรับเลยว่านักเตะที่ย้ายจากสปอร์ติ้งลิสบอนมาร่วมทีมแมนยูเนี่ยส่วนใหญ่ไม่เคยทำให้ผิดหวังนะครับไล่ตั้งแต่คริสเตียโนโรนัลโด ลุยส์นานี่รวมไปถึงบรูโน่แฟร์นันเดสในปัจจุบันนะครับส่วนนักเตะตัวรุกชาวสวีเดนล้วนมีสถิติที่ดีกับยูไนเต็ดทั้งนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเยสเปอร์บอมควิสที่เป็นปีกคนสำคัญนะครับในชุดสามแชมป์ของทัพปีศาจแดงในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เฮลิกลาสันนะครับที่ย้ายมาร่วมทีมปีศาจแดงในช่วงเวลาสั้นๆรวมไปถึงสลาตันอิบราฮิโมวิชต่างทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในชุดของปีศาจแดงและพาทีมคว้าแชมป์มาครองได้ในหลายรายการนะครับเชื่อว่าอโมริมน่าจะกำชับให้บรรดาปีกพ่อเลี้ยงของทีมทั้งหลายกล้าที่จะส่งบอลและก็ปั้นกองหน้ามากขึ้นถ้าทำได้โยเคเลสน่าจะช่วยผลิตสกอร์ให้ปีศาจแดงมากกว่าฮอยลุนรวมไปถึงเซ็กซีแน่นอนถ้าฮอยลุนได้รับประสบการณ์จากโยเคเลสเพิ่มเติมและก็โอกาสในการลงสนามของเขาอาจจะมีเพิ่มมากขึ้นในการจับคู่กับโยเคเลสก็น่าจะทำให้ฮอยลุนผลิตสกอร์ช่วยโยเคเลสนั่นทำให้ปีศาจแดงมีเกมรุกที่น่าสะพรึงเพิ่มมากขึ้นอีกด้วยนะครับแน่นอนนะครับเมื่อทีมมีอาวุธมากขึ้นมีโอกาสไม่น้อยนะครับจะทำให้ปีศาจแดงประสบความสำเร็จแล้วก็โยเคเลสเองเชื่อว่าน่าจะเป็นจิ๊กซอว์สำคัญนะครับพาปีศาจแดงกลับมาอยู่ในฟอร์มที่ดีแล้วก็มีลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกอีกครั้งนะครับเพราะว่าปีศาจแดงเองก็ไม่ได้มีกองหน้าที่ผลิตสกอร์มากมายแต่หลัก ยี่สิบถึงสามสิบ ประตูมานานแล้วนะครับดังนั้นนะครับหากแมนยูไนเต็ดต้องการประสบความสำเร็จนะครับซึ่งการที่ประสบความสำเร็จนะครับต้องมีกองหน้าฝีเท้าดีอยู่ในทีมหลายคนนะครับเหมือนในยุคปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ปีศาจแดงก็มีกองหน้าชั้นเซียนนะครับไม่ว่าจะเป็นดาวายอกแอนดี้โครวมไปถึงเทดดี้เชิงแฮมแล้วก็โอเล่กุนนาโซชาส่วนในยุคหลังนะครับที่ปีศาจแดงประสบความสำเร็จในยุคของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันนะครับก็มียอดกองหน้าอยู่ในทีมสี่คนนะครับไม่ว่าจะเป็นดิมิทาเบอร์บาตอฟเวลูนี่ฮาเวียชิชาริโตนะครับรวมไปถึงคาร์ลอสเตเบสอยู่ในทีมนะครับซึ่งทุกคนก็สามารถผลักดันและก็ผลิตสกอร์ให้ยูไนเต็ดมากมายนะครับขณะที่ในช่วงสุดท้ายนะครับที่เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันคุมทีมก็มีบรรดาดาวยิงฝีเท้าจัดอยู่ในทีมนะครับทั้งชิชาริโตเวนรูนี่รวมไปถึงโรบินฟานเปอร์ซี่อยู่ในทีมแล้วก็แดนนี่เวลเบกอีกด้วยนะครับดังนั้นผมมองว่าแมนยูไนเต็ดควรที่จะซื้อโยเคเลสมาร่วมทีมครับเพราะว่าดีลนี้ที่แมนยูลงทุนน่าจะทำให้สามารถยกระดับทีมให้สูงเพื่อไปสู้กับทีมที่ลุ้นแชมป์ได้อย่างแน่นอนนะครับแล้วแฟนบอลปีศาจแดงเห็นด้วยไหมมาคอมเมนต์กันนะครับนี่ก็เป็นแป๊ปคุยบอลที่หยิบยกมาพูดคุยกันยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องกันไว้ด้วยนะครับ